หากผู้ขายจัดการออเดอร์ไม่ทันเวลาทำให้กำไรหาย คะแนนร้านค้าลดลง มาใช้ฟีเจอร์วิธีการตั้งค่ารับข้อความแจ้งเตือนคำสั่งซื้อของแอปพลิเคชัน BigSeller ได้เลย คุณสามารถรับข้อความการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน BigSeller บนมือถือได้ เช่น การยืนยันคำสั่งซื้อหมดอายุ คำขอยกเลิกคำสั่งซื้อ คำสั่งซื้อหลังการขาย และคำสั่งซื้อส่งถึงคลังสินค้า เพื่อให้ดำเนินงานได้อย่างรวดเร็ว และไม่พลาดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคำสั่งซื้อ การใช้งานมี 2 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ตั้งค่ากฎการแจ้งเตือนด้านคำสั่งซื้อบนหน้าเว็บไซต์ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบข้อความการแจ้งเตือน ต่อไป เรามาดูขั้นตอนที่ 1 ก่อนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ตั้งค่ากฎการแจ้งเตือนด้านคำสั่งซื้อบนหน้าเว็บไซต์ หากคุณมีการตั้งค่ากฎการแจ้งเตือนด้านคำสั่งซื้อบนหน้าเว็บไซต์ ระบบจะส่งข้อความแจ้งเตือนต่างๆ ให้คุณโดยอัตโนมัติแอปพลิเคชัน หากต้องการเรียนรู้วิธีการตั้งค่า สามารถค้นหาคลิปในช่องทางของเราได้ค่ะ โดยค้นหาข้อความแจ้งเตือนจะมีคลิปสำหรับวิธีการใช้งานขึ้นมาตามรูปภาพด้านล่าง
ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบข้อความการแจ้งเตือน เข้าสู่แอป BigSeller ไอคอนข้อความด้านบนขวามือ ในศูนย์ข้อความ ระบบจะแบ่งเป็น 2 ประเภท คือ ข้อความระบบและข้อความแจ้งเตือน คุณสามารถเลือกตรวจสอบข้อความได้ตามความต้องการ ข้อความระบบจะเป็นข้อความที่เกี่ยวกับการแจ้งเตือนของอบรมออนไลน์ ประจำสัปดาห์ของเดือน การอัปเดตฟังก์ชันใหม่ของแอปพลิเคชันเป็นต้น ข้อความแจ้งเตือนจะรวมข้อความของการยืนยันคำสั่งซื้อหมดอายุคำขอยกเลิกคำสั่งซื้อ คำสั่งซื้อหลังการขาย คำสั่งซื้อส่งถึงคลังสินค้า และการแจ้งเตือนสต็อก ส่วนข้อความแจ้งเตือนด้านคำสั่งซื้อ คุณสามารถคัดกรองตัวชี้วัดที่ต้องการ เพื่อตรวจสอบข้อความแจ้งเตือนที่เกี่ยวข้องได้ วิธีการตั้งค่ารับข้อความแจ้งเตือนด้านคำสั่งซื้อของ BigSeller ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ หากท่านใดสนใจ สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ YouTube ของ BigSeller เพื่อลงทะเบียนใช้งานฟรี